ดังนั้นแยก10กำลัง6นะคะดังนั้นวงเล็บหน้าก็จะเป็น 1.2 คูณ10กำลัง2คูณ10กำลัง4ใช่ไม่ใช่ บวกกับ 2.8 คูณ10กำลัง4ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเอา2ตัวนี้คูณกัน 1.2 คูณ10กำลัง2ค่าต้องเพิ่มขึ้นถูกไหม จาก 1.2 คูณ10กำลัง2กลายเป็น120คูณ10กำลัง4บวกกับ 2.8 คูณ10กำลัง4พอได้10ยกกำลัง4เหมือนกันแล้วก็เอาจำนวนข้างหน้ามาบวกกันก็เป็น120บวก 2.8 แล้วคูณด้วย10กำลัง4ได้ออกมาเป็น 122.8 คูณ10กำลัง4ถูกไหมคะตอบได้เลยไหม ตอบได้เลยไหม ไม่ได้ดังนั้น 122.8 ต้องทำให้อยู่ในเงื่อนไขโดยการเลื่อนจุดไปข้างหน้ากี่ตำแหน่ง2ตำแหน่งได้ 1.228 คูณ10กำลัง2แล้วก็คูณ10กำลัง4ที่มีอยู่แล้วถูกไหมคะดังนั้นคำตอบข้อนี้คือ 1.228 คูณ10กำลัง6ใครผิดยกมือ ว้าย ทำไมผิดอะตัวเอง ทำไมนะ ลอกโจทย์ผิด โอ้ยลอกโจทย์ผิด มันไม่น่าเลยนะเนี่ยมันไม่น่าเลยนะเนี่ยเห็นไหมคะ โอเคนะดังนั้น สมมติ อันนี้เป็นแบบหัดเนาะมันแบบว่าแก้ไขได้แต่พรุ่งนี้ไม่มีทางแก้ไขนะคะผ่านข้อ1นะ ต่อไปข้อ2ข้อ2 4.1โอ้ยขอโทษผิด ลอกโจทย์ผิด 0.7 คูณ10กำลังลบ5บวกกับ 5.2 คูณ10กำลังลบ3 10กำลังลบ5กับ10กำลังลบ3แยกตัวไหน ลบ5ดังนั้นก็เป็น 0.7 คูณ10กำลังลบ2คูณ10กำลังลบ3บวกกับ 5.2 คูณ10กำลังลบ3ถูกไหมคะ เสร็จแล้วเอา2ตัวนี้คูณกัน 0.7 คูณ10กำลังลบ2ค่าต้องน้อยลงถูกไหม ดังนั้นจะต้องเลื่อนจุดไปข้างหน้า2ตำแหน่งกลายเป็น 0.007 ใช่ไม่ใช่ แล้วก็คูณ10กำลัง ลบ3ถูกไหมคะ บวกกับ 5.2 คูณ10กำลังลบ3 0เมื่อกี้เขียนบวกนะโอเค ดังนั้นเอา 0.007 บวก 5.2 คูณด้วย10กำลังลบ3ดังนั้นคำตอบออกมาเป็น 5.207 คูณ10กำลังลบ3ข้อนี้ต้องทำอะไรไหม ไม่ต้องใครผิดยกมือ ไม่มีรอดไปรอดไป ผ่านไปแล้ว2ข้ออย่างน้อยตอนนี้ถ้าเป็นพรุ่งนี้ก็ได้2คะแนนแล้วนะ ต่อไปข้อที่3ข้อที่3เป็นการลบ 4.1 อย่าเสียงดังค่ะ 4.1 คูณ10กำลัง8ลบด้วย35คูณ10กำลัง6ซื่อสัตย์นะตัวของตัวเองซื่อสัตย์นะคะผิดก็คือผิด10กำลัง8กับ10กำลัง6แยกตัวไหน10กำลัง8ชลพัฒน์คุยอะไร 4.1 คูณ10กำลัง2คูณ10กำลัง6ลบกับ35คูณ10กำลัง6ถูกไหมคะ เสร็จแล้วเอา2ตัวนี้คูณกัน 4.1 คูณ10กำลัง2ค่าเพิ่มขึ้นหรือน้อยลง เพิ่มขึ้นกี่ตำแหน่ง2ตำแหน่งกลายเป็น410คูณ10กำลัง6ลบกับ35คูณ10กำลัง6นำจำนวนข้างหน้ามาลบกัน410ลบ35คูณด้วย10กำลัง6 410ลบ35เหลือเท่าไหร่375คูณ10กำลัง6 375คูณ10กำลัง6ดังนั้นต้องเลื่อนตำแหน่งใช่เปล่ากลายเป็น 3.75 คูณ10กำลัง2แล้วก็คูณ10กำลัง6อีกทีหนึ่งดังนั้นคำตอบคือ 3.75 คูณ10กำลัง8ใครผิดยกมือ ยังรักษาไว้ได้อยู่ ต่อไปข้อที่4ข้อที่4 6.8 คูณ10กำลังลบ6ลบกับ 1.9 คูณ10กำลังลบ7 6.8 คูณ10กำลังลบ6ลบ 1.9 คูณ10กำลังลบ7แยกตัวไหน ลบ7ดังนั้นตัวหน้าเหมือนเดิม 6.8 คูณ10กำลังลบ6ลบกับ 1.9 คูณ10กำลังลบ1คูณ10กำลังลบ6 6.8 คูณ 10กำลังลบ6ลบกับ 1.9 คูณ 10กำลังลบ1เพิ่มขึ้นหรือน้อยลง น้อยลงได้ 0.19 คูณ 10กำลังลบ6เอา 6.8 ลบกับ 0.19 แล้วคูณด้วย 10กำลังลบ6ดังนั้น 6.8 ลบ 1.09 ได้อะไร ได้อะไร 6.61 คูณ 10กำลังลบ6ทำอะไรต่อไหม ไม่ต้องตอบเท่านี้เลย ใครผิดยกมือ ผิดตรงไหนอ่ะ ฮะ ผิดตอนลบ ผิดตอนลบ ต่อไป ข้อ5ข้อ5 5.1 คูณ 10กำลัง5คูณกับ 1.5 คูณ 10กำลัง8การคูณกันต้องทำอะไรมะ ไม่ต้องเอาจำนวนคูณจำนวนไปเลยใช่เปล่า 5.1 คูณ 1.5 แล้วคูณกับ 10กำลัง5คูณ 10กำลัง8 5.1 คูณ 1.5 ได้เท่าไหร่ 7.65 7.65 คูณ 10กำลัง13ใครผิด โอ้ยผิดตรงไหนอ่ะ
ผมไปบวกเลขยกกำลังผิดครับ
เอา นี่เลขบวกทั้งคู่นะเนี่ย5กับ8นี่บวกทั้งคู่นะคะ
5 กับ 8 8
อาจจะแบบว่า รีบอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นพรุ่งนี้ต้องมีสตินะคะ ต่อไปข้อ6 จุ 8.9 คูณ 10กำลัง2คูณกับ 0.6 คูณ 10กำลัง5 8.9 คูณ 0.6 แล้วก็คูณด้วย 10กำลัง2คูณ 10กำลัง5 8.9 คูณ 0.6 ได้อะไร ได้ 5.34 คูณ 10กำลัง7ใครผิดยกมือ ไม่ผิดไม่ผิด ต่อไปข้อ6ข้อ6เอ้ย ข้อ7ไม่เตือนเลยอ่ะ ครูพูดผิดไม่เตือนเลย ยังอยู่ในรูปของการคูณนะคะ 3.5 อาตัวเองจ๋าเสียงดังละ
มุกสาริพงศ์ มุกสาริ ว่าโน่นสัน เวียดนาม
3.5 คูณ 10กำลังลบ7คูณกับ 5.4 คูณ 10กำลังลบ9เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อ้าว 3.5 3.5 คูณ 5.4 แล้วคูณด้วย 10กำลังลบ7คูณ 10กำลังลบ9 3.5 คูณ 5.4 ได้อะไร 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 18.90 หรือ 18.9 นะคะได้เหมือนกัน คูณ 10กำลังลบ16เสร็จแล้วตอบได้เลยไหม 18.90 ไม่ได้เลื่อนจุด1จุดเป็น 1.890 หรือ 1.89 ก็ได้ตัวเองอย่าเสียงดังดิ แล้วคูณ 10กำลัง1คูณ 10กำลังลบ16ดังนั้นคำตอบจะเป็น 1.89 คูณ 10กำลังลบ15นะคะลบ15ใครผิดยกมือ ทำไมผิดเยอะเพราะอะไร
ลืมเลื่อนจุด
ลืมคูณ10กำลัง1
ลืมเลื่อนจุดแล้วก็ลืมใส่ลบ
ลืมตอบเลย ไม่ได้เปลี่ยนเป็นสุดท้ายทำให้เสร็จนะทำให้อยู่ในรูปผลสำเร็จต้องทำให้เสร็จเลย ต่อไปข้อ8 ข้อ8 9.6 คูณ 10 กำลังลบ 6 คูณกับ 0.7 คูณ 10 กำลังลบ 8 9.6 คูณ 0.7 คูณด้วย 10 กำลังลบ 6 คูณ 10 กำลังลบ 8 9.6 คูณ 0.7 ได้ไร ได้ 6.72 คูณ 10 ยกกำลังลบ 14 ตอบเลยไหม ตอบเลย ใครผิด ต่อไปข้อ 9 ผิดตรงไหน
ผมตอบเป็น-13ครับอาจารย์
ลบ6ลบ8อะนะ ข้อ 9 19.8 เอ้ยเบาๆสิ คูณ 10 กำลัง 6 หารด้วย 0.6 คูณ 10 กำลัง 2 เขียนจากเครื่องหมายหารมาเป็นเศษส่วนหรือไม่เปลี่ยนก็ได้แล้วแต่นักเรียนนะแล้วแต่สะดวก 19.8 หารด้วย 0.6 เลื่อน 1 ตำแหน่งข้างล่างก็เป็น 6 ข้างบนก็ 1 ตำแหน่งกลายเป็น 198 ใช่ไหม หารออกมาแล้วได้เท่าไหร่ 6 3 18 6 3 18 ได้ 33 ก็เป็น 33 คูณ 10 กำลัง 6 หาร 10 กำลัง 2 10 กำลัง 4 ตอบเลยไหม ไม่ได้ 3.3 คูณ 10 กำลัง 1 คูณ 10 กำลัง 4 ตอบ 3.3 คูณ 10 กำลัง 5 ใครผิด ผิดตรงไหน ลืมเปลี่ยนเป็นสัญกรณ์ ฮะ ไม่ได้เลื่อนจุด ไม่ได้เปลี่ยนเป็นสัญกรณ์เหมือนกันใช่ป่ะ ไอทิศอ่ะ เหมือนกันครับ ข้อสุดท้าย มุมริมหน้าต่างฝั่งนู้นนี่คุยกันจริงกันจังเลยนะจ๊ะ ทรงโปรดเหรอ ทรงโปรดจะคุยคนเดียวได้ไหมถ้าไม่มีเพื่อนคุยเนี่ย 0.79 หารด้วย 0.9 เลื่อนจุด1ตำแหน่งเป็น 9
729
อ๋อขอโทษขออภัย 729 729 0.729 หาร 0.9 ขยับ1ตำแหน่งกลายเป็น 7.29 อะไรของครูเนี่ย พูด 9 แต่เขียน 8 7.29 หารด้วย 9 ได้ไร 0.81 0.81 คูณ 10 ลบดูนะลบ 3 ลบกับลบ 4 ก็เป็น 0.81 คูณ 10 กำลังลบ 3 บวก 4 ใช่ไหม ได้ 0.81 คูณ 10 กำลัง 1 ใช่เปล่า เสร็จแล้ว 0.81 เลื่อนถอยหลัง 1 ตำแหน่งเป็น 8.1 คูณ 10 กำลัง อะไรก่อน ลบ 1 แล้วคูณ 10 กำลัง 1 นั้นข้อนี้ตอบ 8.1 คูณ 10 กำลัง 0 หรือ 8.1